จะดูแลสุขภาพเฉยๆ หรือว่าลดน้ำหนัก ก็ต้องทานโปรตีนเยอะๆ เพราะอะไร เพราะร่างกายของเราเป็นโปรตีนซะส่วนใหญ่ค่ะ จะผิวหนัง เส้นผม เล็บ หัวใจ ตับ ปอด เลือด รวมไปถึงกระดูก ล้วนเป็นโปรตีนทั้งนั้น ร่างกายเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์เก่าออกทุกๆวินาทีนะคะ ผิวหนังของเราเนี่ยผลัดออกเป็นขี้ไคลค่ะ หัวใจ ตับ ปอด แล้วก็เลือดเนี่ยก็จะผลัดเซลล์เหมือนกัน แล้วก็จะขับมาในรูปแบบของปัสสาวะอุจจาระหรือว่าเหงื่อไคล แล้วพอจะสร้างเซลล์ใหม่สร้างด้วยอะไรคะ ก็สร้างด้วยโปรตีนที่เราทานเข้าไปไงคะ แป้ง น้ำตาล ไขมันเนี่ยเอาไว้ใช้เป็นพลังงาน โปรตีนก็เอาไว้ซ่อมสร้างเซลล์ที่สึกหรอค่ะ เราก็เลยต้องทานโปรตีนใหม่เข้าไปเพื่อให้เพียงพอกับเซลล์เก่าที่ตายไป แล้วจะทานเท่าไหร่คิดง่ายๆค่ะ หนักกี่กิโลก็กินโปรตีนเท่านั้นกรัม อย่างเช่น หนัก ห้าสิบ กิโลก็กินโปรตีน ห้าสิบ กรัม หนัก เจ็ดสิบ กิโลก็กินโปรตีน เจ็ดสิบ กรัม ทานโปรตีนใหม่ให้เพียงพอกับโปรตีนเก่าที่สลายไปนะคะ แค่นี้ก็สุขภาพดีได้แล้วนะคะ สุขภาพดีตั้งแต่อวัยวะภายในตับปอดหัวใจ แล้วก็ออกมาถึงภายนอกเป็นผิวหนังเส้นผม และสามารถดูแลรูปร่างให้ดีไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Redz Sugar Fit Today